เหมือนกันแบบนี้นะคะ อ่าสองสี่หกแปดสิบแล้วอันนี้กองละสิบนะคะหนึ่งสองสาม LunaClubBangkok นะคะ สิบใบแรกนะ ไปสุดท้ายแล้วนะคะ ขออนุญาตกดรีวิวให้ดูนะคะ ขอบคุณนะคะ